สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่คำทำนายผ่านการเล่าเรื่องจากไพ่ยิปซีที่เรา random ในแต่ละครั้งนะคะ ถ้ามองดูพลังงานที่ไพ่ให้เนาะมันเหมือนกับ ถ้ามองดูแล้วอะสื่อในลักษณะที่แบบว่า คุณพยายามที่จะเตะขจัดสิ่งที่มันไม่ดีอะเป็นเหมือนกับความคิดอะไรที่มันเป็น toxic ต่อชีวิตออก มันเหมือนกับเปลี่ยนมุมมองอะปรับ mindset ในใจอะนะคะใช่แหละผิดหวังในความรักในความสัมพันธ์แหละนะคะแต่มันเหมือนแบบก็เศร้าได้แล้วจะจมอยู่กับมันทำไมก็ต้องทำให้ใจความรู้สึกชีวิตเป็นอิสระ เนาะคุณก็อยู่ในช่วงสภาวะที่ฮิวตัวเองนะฮิวใจตัวเองแต่ใดๆแล้วมันเริ่มจากการที่คุณฮึด ที่แบบว่าต้อง move on แล้ว นะคะเหมือนบอกกับตัวเองแหละเฮ้ย ต้อง move on แล้วนะตัวเราอะไรประมาณนั้นนะคะก็กลับมาดูแลใจตัวเองดูแลร่างกายให้ดูดีดูหล่อดูสวยเหมือนกับพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ เนาะมีการแบบว่าปรับมุมมองรับแต่เรื่องราวดีๆพอคุณโสด ความรู้สึกดีชีวิตดีมันเหมือนกับความรู้สึกกลับไปเป็นวัยรุ่นอีกครั้งหนึ่งอะกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอะความมีออร่าเวลาที่คุณแบบไปหาความสุขไปเช็คเรตติ้งอะไรตัวเนี้ยนะคะมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นการที่แบบอาจจะมีคนไปเล่าเรื่องราวของคุณให้เขาได้ฟังก็ได้ ถ้าเกิดว่าคนคนนั้นไม่เล่นโซเชียลหรือบางทีพอเขาได้รับรู้เรื่องราวของคุณว่า คุณสวยขึ้นคุณหล่อขึ้น ชีวิตมีความสุขชีวิต happy มากนะคะพอเขาได้รู้แค่นั้นแหละ ความสงสัย แรงกระตุ้นอะไรต่างๆมันยิ่งทำให้เขาอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของคุณให้ หันกลับมาสนใจชีวิตคุณมากขึ้นน่ะ แล้วมันมีแรงหึงแรงหวงแรงอยากจะกลับมาง้ออยากคิดที่อยากจะเอาให้แบบเหมือนทำยังไงถึงจะให้คุณกลับมารักเหมือนเดิมต้องง้อยังไงอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วยิ่งคุณ โพสต์ผ่านโซเชียลพลังงานความมีความสุขอะไรต่างๆทั้งๆที่คุณก็ไม่ได้ทำอะไรนะแต่มันเป็นพลังงานในส่วนของที่มันแสดงออกทาง body นะคะทาง body ทางใบหน้าทางความสุขตัวเนี้ยมันยิ่ง กระตุ้นเขย่าความรู้สึกให้เขาต้องรีบตัดสินใจแล้วนะว่าต้องทำอะไร เพราะไม่เช่นนั้น ต้องสูญเสียคุณไปจริงๆแล้วนะคะสิ่งที่เขาคิดก็คือวิธีที่จะมาง้อคุณนี่แหละนะคะเตรียมสำหรับตัวคุณเองก็เตรียมตัวเตรียมใจในการที่คิดว่าถ้าเขากลับมาง้อความรู้สึกคุณจะเป็นยังไงเพราะว่าถ้าดูแล้วคือชีวิตคุณก็มีความสุขอ่ะมันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะให้โอกาสคนคนนี้ไหม